กับ Hunter วี ห้า บรรยากาศซี่ ดนตรีซีเพาะ โอ้ย หนาวเว้ย หนาวจนปากสั่น หนาวงี้เฉย ไม่ออกมากัดปลา นอนอยู่บ้านนิ่งเลย บึ้ม นั่นไงต้องมีตัว วี ห้า พารอดแห้ว นี่ไง พอได้พอได้เลยอย่านะ อย่านะ Hunter วี ห้า ใช้ วี ห้า พารอดแห้ว เอานะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว gripper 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 วันนี้มี gripper ไม่กลัวไม่กลัว ไม่กลัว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  แป๊บนึงแป๊บนึง คอมันชันครับไม่มี gripper อันตราย โอ้ย ไอ้วันนี้โอ้ เลอะเทอะเลอะเทอะเลยเอกริน กัดเป็น Hunter วี ห้า วี ห้า บอกแล้วมันต้องมีตัวหมายไม่มีตัวได้ไง ช่อนตัวแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแล้วครับพี่น้องกับ Hunter วี ห้า ก็ สวัสดี ปีใหม่นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับ กับนั้นให้นานาคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาครับผมกับผมนายเอกกระเทาลกนี่ Hunter วี ห้า ใช้ วี ห้า พาลอดแห้ว ใช้กันข้ามปีกันเลยทีเดียวครับตัวนี้ เยี่ยมครับผม วี ห้า แก้ว